สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เจ๊ตังพาท่านผู้ชมมาหาคุณป้านะคะ คุณป้าโชคดีมาแปดงวดแล้วนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะสำหรับใครถ้าเคยได้ดูคลิปนะคะ เจ๊ตังลงตั้งแต่ต้นๆนะคะ ต้นๆก่อนหวยออกนะคะ ตัวเลขที่คุณป้าให้มาถูกนะคะ อันนี้จะเป็นงวดที่ งวดที่เก้านะคะ ท่านผู้ชมนะคะ คุณป้า
ว่าจังไดเกาะ
ถูก มา
ว่าจังไดเกาะเอาเว้าใหม่ก็ดู
เดี๋ยวมาแข่งเลย
เพิ่นว่าจังไดเกาะ
พี่สาวเราฝัน
พี่สาวเจ้าบ่
จ้าร้อนฝันว่า เพิ่นอยากถ้าถือเลขแล้วเอาบอลตะกร้อมาให้น้ำหน่อยเด้อสันเพิ่นอยากเล่นว่าสัน แล้วก็เลยถือเลขเก้างวดแล้ว
อยู่ไสเก้างวดแล้ว
แปดแปดงวดเนาะ
เอาเพิ่นบนอยู่เออแต่ข่อยมาเฮ็ดนั่นแปด
แปดแม่
อันนี้งวดที่เก้าแม่นบ่
งวดที่เก้าแล้วว่าถ้าอยาก้ถืออีกไปซื้อบอลกับตะกร้อมาสิให้อีก
โอ
มื้อนี้เราก็เลยไปซื้อ เราบ่รู้ว่าเราฝันว่าจังใด
โอ้ตอนนั้นกำลังไปซื้อบ่เดี๋ยวนี้
แม่นเรากำลัง
โอ้
เพิ่น
ซื้อ
ทา
มักบอล
เราไปตลาด
สะก่อนกัน
แล้วไปตลาดย่อมเพื่อนนี่แหละ
เพิ่นมัก
เพิ่นอยากได้บอล
ต้องรอมันซะก่อน
กีฬา
เพิ่นอยากได้บอลกะตะกอถูกมาแปดงวดท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้สิเป็นงวดที่เก้าเลยเด้นี่เนาะ
จ้ะ
แต่ข่อยมาสัมภาษณ์เราพุ่นเนาะ
ค่ะแม่น
จ้ะ
มีหยังวะ บ่มีหยัง
เพิ่นได้เลขแล้วบ่นี่ถามก่อน
ยายบ่
อืออย่าอืม
ไม่ดีบ่ ข้อยก็บ่ได้ดูแต่ว่าก็บ่รู้ว่าเป็นหยังแล้วค่อยไปซื้อแล้วก็สิได้ดัง
แสดงว่าเจ้าได้ยินแว่วๆจักหน่อยอยู่บ่แล้วว่าตัวใดเนี่ย
อืม
เพิ่นเพิ่นอัน
ต้องใส่กันครับ
เพิ่นฝันนี่ฝันอัน เกี่ยวกับปวกจอมปลวกนี่บ่
ฝัน บ่ก็บ่เกี่ยวกับจอมปลวกนี่เพิ่นสิฝันอยู่ในโพนนั่นเพิ่นว่าหม้องหั้นน่ะเป็นเมืองลับแลคนหลายเต็มข้างในน่ะสิเป็นข้างใน
เอามีจักโพน
ไปในคุณบ่
นั่นน่ะต้นไม้ใหญ่นั่นล่ะจ้ะนั่นน่ะนั่นน่ะโพนนั่นน่ะ
มีข้างในอีกบ่
โอ้คนต้นไม้
แม่นต้นไม้ใหญ่มันจะมีโพน้
โอ
ทางบนถึง
เมื่อวานนี่มีที่แบบอ่าเพิ่นใส่ชุดขาวมาเนาะเพิ่นก็ว่ามองนี่นะ คนหลายหลาย แบบว่าเป็นคล้ายๆว่า ก็ตามความเชื่อเนาะ
จ้ะ
ก็อันวิจารณญาณของเฮาเนาะ
เฮาก็เชื่อแล้วเฮาค่อยมา คนบ่เชื่อเขาบ่มาดอก
จ้าเพิ่นก็เลยมาเพิ่นก็เลยว่าโอ้อยู่นี่คนหลาย อยู่นี่คนหลายโดยเฉพาะอยู่ข้างใน
มาไกลบ่ได้ยินอืม
ค่ะ
โอ
เดี๋ยวอย่าตัดเขาเถอะเอาตั้งอย่าเอาหนาเขาเถอะ
้ บ่แม่นเจ้าก็เว้าให้แฟนคลับฟังเขาเจ้าสิบ่เข้าใจเฮาอธิบายบ่เข้าใจเด้
ค่ะ
น่ะพูดถึงเฮานั่นอยากอธิบายอยู่แต่มันบ่เข้าใจ
เออเฮาก็เว้าไปตามเฮาฮู้เฮาเห็นนี่ล่ะ
ค่ะเฮาก็โปรดภายเนาะเฮาให้ไงให้เขาเลย
ค่ะก็ว่าสู่ฟังว่าเพิ่นว่าว่าจังซี่ล่ะเฮาก็บ่รู้ว่าอันใดเป็นอันใดดอก
เฮาเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิแม่นบ่แม่น
แต่ว่าเพิ่นเว้า
จ้ะ
อืม
มาเว้า
แต่แค่ดวงเฮาเข้ากันค่ะ
ตาเฮาบ่เห็นเนาะก็เชื่อไป
วิจารณญาณในการรับชม
อยากถาถามป้านี่ได้ก็สิมาง่ายเบิ่ง
บ่ได้ ลบหลู่เพิ่น จักโทรไปหาเราเวลา
อืม แค่ดวงเฮามีเฮาก็สิได้เข้านำเพิ่น
แม่นก็ต้องมองเห็นเนาะ
มันบ่แม่นว่า
วันนี้สกาวเดือนก็น้องมุดก็มารับอยู่นี่ล่ะ
สิได้กันตลอดบ่ได้กัน
อยู่ไสล่ำอยู่ไส
แม่นร้านอยู่ต้นโพธิ์อยู่นี่ล่ะ
ตลอดก็เป็นไปบ่ได้
เพิ่นล่ำเพิ่นถูกบ่
เพิ่นถือแล้วเพิ่นก็เอาเงินมาถวายแล้วก็โพก็มาล้ำแก่
อ๋อ อ๋อ
น้องมุดว่าล้ำไปล่ะ คนก็ยืนอยู่นี่ล่ะ
บอก
หมดว่านะ คนก็ยืนเบิ่งอยู่นี่แหละว่าซั่น
เอาบอก
แล้วว่าก็จังมีคนนี่แหละยืนเบิ่งอยู่นะว่าซั่น
ทายข้างหลังเจ้า
อืม
อืม
เงยหน้าขึ้นมาพันบ่แม่น
อืม
ถ้าก้มลงไปแบบเป็นคนตั้งเป็นคนจะไปจังซี่
อืม
พอดีเพิ่นอันมาล้ำเมื่อวานนี่เนาะแต่ก็เดี๋ยวละมาเรา ได้เลขอัน เจ็ดสองบ่สามตัวเป็นเจ็ดเจ็ดสองว่าซั่นว่า
เพิ่นลำได้ตัวใดเจ็ดสองบ่
เจ็ดสองค่ะ
โอ
เจ็ด้เจ็ดสองว่าซั่นละว่าน่ะ
ลำไปน่ะ
ค่ะแม่น
เราได้ตัวเลขเจ็ดเจ็ดสอง
ก็ฝันว่าเราไม่เห็นล้ำกับพี่น้องอยู่ในน้ำแล้วก็เรากับน้องหมดมา
ลำจากคนเมื่อวาน อืม โอ้
แล้วก็นี่ ประมาณแปดเก้าสิบคนอยู่ล่ะ
อืม
ให้ไปอยากยากเลย
แสดงว่าเข้าเจ้าถูกหมดเนาะ
ค่ะถือหมด หมดที่เราถือถือหลายอยู่
เห็นบ่คุณพ่อ บ่เห็น
มีบ่มีหยังวะ
บ่เห็น
บ่มีหยัง
บ่เห็น
เห็นไหม
เราก็มาจุดธูปอยู่นี่ว่าสาธุเด้อขอให้ถ้ามีดีก็ขอให้เกิดปาฏิหาริย์หยังให้ไปเข้าฝันเข้าหยัง
อันอันนี้เพิ่นตัดใหม่หมดเลยเพิ่นสิเฮ็ดปรับจังไดนี่
ค่ะจากสร้างศาลา
สร้างศาลา
ค่ะจากสร้างศาลาอย่างนี้
เอาเพิ่นให้ที่แล้วบ่เนี่ย
ที่นี่คือที่ฮะ
ที่ของภายในล่ะอ๋อแม่นค่ะ
ที่เจ้าบ่ โอ้
อืมอันตรงนั้นก็แม่นบ่
พอไปแน่นั่น แม่นค่ะแต่ว่าสิเอียงเข้ามาในนี้
ทงไห้ทงหน้าแม่นหมดบ่คะ
ส่วนมันเข้าไปข้างใน
โอ้ โอ้ โอ้คักอยู่ซั่นน่ะ
พอแล้วมีลูกเก้าคนพุ่นนะค่ะพุ่นนะต้นนั้นลูกเดียวพุ่นนะแบ่งกัน
โอ้แบ่งกันแม่นบ่ เออของอัน
โอ
อืมค่ะ
้
อัน
จ้ะ
ส่วนนี้เป็นลูกเจ้าค่ะของญาติพี่
ญาติพี่น้อง
ค่ะ
น้องน้องใส่พุ่นละหาแล้ว
เอาทายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ เพื่อมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภเด้อพี่น้องตาไผตามัน โชคไผบุญมันเนาะอันนี้เนาะ เป็นความเชื่อนะคะ ส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นคืออันมีโชคแท้เฮ็ดจะได้เฮาสิมีโชคคือเพิ่นเนาะ
จ้อง
จ้องดีๆจ้องดีๆ
ว่าเจ้าเห็นบ่นี่ คุณอันพี่บ่เห็นบ่
ว่าเห็นยัง เพิ่นสินำไปบอกดอกสินำไปบอกดอก
โอ้บ่
แต่ว่า แต่สิบ่มีจริงอยู่บ่ปฏิหารย์นี่ซั่นดอก
คันบ่มีเพิ่นก็สิบ่อันนั้นล่ะวะคันมันต้องมีล่ะ ส่งให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เพื่อจะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อนเด้อ มันก็จะคือตัวเลขอยู่เด้
ต้องไปเลขหา
เห็นบ่จะเห็นเป็นเลขหยังก็เลขห้าบ่
เขาต้องเบิ่งเป็นเลขหาแม่นหรือจังได
แม่นแม่นเห็นคือผมอยู่ ผมก็ว่าเด็กหาอยู่ตัวหนึ่ง
แม่นบ่
มันเห็นเป็นเลขหาท่านผู้ชม
เด็กหาอยู่ตัวหนึ่ง
เนาะ
เลขหาบ่
เป็นเด็กหาตัวหนึ่งอะ
เป็นเลขหา
แม่นเว้ย
แม่นนี่แม่น
เนาะผมก็ว่าเป็นเด็กแปด
เป็นเลขแปด
ตัวนี้เป็นเด็กหา
ตัว ตัวนี้จะเป็นเลขอะไร เห็นบ่ ไปจังซี่ล่ะ ไปจังซี่ล่ะ
อยากยังจะว่า
เขาบ้องเป็นเลขห้าเป็นเลขแปดเป็นเลขสามไปเป็นซ้อนๆกันจัง
แม่น
ครับ
ซี่นะ
อยู่คืออยู่คันว่าซั่น
เนาะ
ข้อยก็เห็นคือเจ้า
เป็นหากับแปดกับสามเนาะ
อืม ก็ว่าเขาเบิ่งตาเปล่าเขากันเห็นอยู่หมองนี้เป็นเลขห้านะ
ตาเป้าเบิ่งสิเห็นเลยแม่นบ่
นี่นะคนสีเหลือง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาแต่ไสก่อนถามเนี่ย
ไปซื้อของเล่นให้เด็กน้อย
ไม่หยังขึ้นหลายแถมมาเบิ่งกันดู <laughs> โอ้ยซื้อของเล่นบ่ซื้อให้ผู้ใดละวันนี้
ซื้อมาให้เด็กน้อยอยู่นี่แล้ว
โอ้บอกขายอยู่ไสพุ่นบ่
จ้ะ จ้ะ
ว่าสิถามป้า
ว่า นั่งก่อนน้ำร้อนแน่เราอุตส่าห์นั่งหาจะได้นี่
กระทาตะเนาะได้ยินว่าโชคดีงวดที่แปดซิ่งเก้างวดนี่แหละมันบ่ งวดที่เก้าอยากถามงวดที่เก้างวดว่างหันนั่นหนูนั่น บ่ได้มา เนาะ
อ๋อเขาก็บอกอยู่บ่แม่นมาอยู่บ่ที่แปด
เพิ่นบอกเลขฮะ
แปดสามนะ
แปดสาม
แปดสามห้าสามนะ
แปดสามบาทสิเมื่ออย่าลืมสามสี่แล้วบอกเจ้าน่ะ
อย่าลืมสามสี่นะ
โอ
นี่เจ้ายืน
แม่ก็บอกอยู่เ
้
อยู่นี่
ด้
แมนยูตอนคลิปอันตอนก่อนสิอันนั้นนะบอกอยู่ตอนแรกๆแต่ว่าบัตรสุดท้ายอันเจ้าอัน
เนี่ย เราว่าเราสิมาเราเลยบ่ได้มา
เออแมนอยู่คอยเราบ่ได้มา
ก็ฝันว่าเขาอยากได้ของหมู่นี่แหละน้ำน่ะ
ครับ
เด่นก็
ป้าบนไว้บ่
ก็บ่บนก็ว่าแต่สิซื้อมาให้ซื่อๆ
ครับ
แต่ว่ามันก็ออกปากกว่านี่ล่ะก็เลยคิด
อ๋อ
ครับ
ว่า
เอาปลาไป
เพิ่นให้โชค
ฟุตบอลใส่หนังสติ๊ก ก็เอ้ยนะครับอัน
อืม
ที่เขย่าเขย่าก็เรียกอย่างนั้น
จักมันอิหยังบุ
ของเด็กน้อย
ของเด็กน้อยล่ะ
ก็ ถือว่าเป็นของเล่นเด็กน้อย
ของ ของเรียนเด็กแสดงว่าฝันว่านี่
เป็นเป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ทั้งเด็กน้อยผู้หญิงทั้งเด็กน้อยผู้ชาย
เอาเห็นหลายคนบ่
หลาย
โอ
แล่น้มาเล่นเต็มน้ำหมู่นี่
เรียบร้อยแล้วบัดนี้คุณป้า เอาของเล่นมามีหนังสติ๊กแสดงว่ามีผู้ชายนำเนาะ
เห็นตั้งแต่ไปล้มอยู่ทางอื่น
โอ
ว่าสิ้ไปซื้อฟุตบอลนำหั่นล่ะแต่ว่า
อ้าวลูกอมบ่ได้บ่
ค่ะ
โอ๊ยออกมาแล้วบ่ได้
ลืมบ่
บ่
ลืมค่ะ ออกมาแล้ว
อันอันเล่าความฝันให้ฟังใหม่ๆสัดๆให้ฟังให้แฟนคลับฟังแหน่เอาเร็วๆผู้ใด
ว่าให้เพิ่นฟังเถอะแม่
จ้าเอาอีหลีตัวเนาะ
ว่าทางไหมน่ะมีหยัง
โชคดีหลายงวดไม่เฮ็ดข่าวให้ท่านผู้ชมฟังอยู่
มีเด็กน้อย
ห้ากรเจ้าก็บอกคักเอาจะห้ากรจะบอกหนูว่าจากไหนเอาเว้ากันดู
เลขมากหาสามแปดสาม
ห้าสามก็แปดสามเนาะแล้วก็อย่าลืมอีหยังก็
จ้า อย่าลืมสามสี่
สามสี่
แมนอย่าลืมสามสี่ แต่ว่าอันอันพี่เพิ่นกันไล่ไปหาอยู่แต่ว่าขอหาว่าได้เอาลงย่ำอีกตัวเลข
อืม
นะคะ
ไปหาเราที่เพิ่นมาเขียนไว้หัน
จ้ะ
เจ็ดห้าเดี๋ยวกับหนึ่งอยู่ข้างล่างแล้วเขาก็ว่า
เจ็ดห้าหนึ่ง
แม่นที่เจ็ดห้าหนึ่งที่เพิ่นมาให้
อืม
แต่ว่าเจ๊ตังเราบ่ได้เอาลง
บ่ได้เอาลงบ่ได้เอาลงอีหลีอือ
เราลืมอีกทั้งสามแปดทั้งเจ็ดห้ายังว่าบอกแฟนค้ลับให้แล้วอยู่นี่แล้ว
โอ ย <laughs> ขอตัวหลายๆ
ก็เลยให้เราได้มาตามไหม
เอามาตามไม่มาตามไม่เมื่อนี่
ถามไม่บ่ได้แล้ว
วัดนี้แก้ตัว
จ้ะ
บ่ล่ะ
ใหม่ ยังบ่ได้อยู่มันรอป่านี่แหละ
อยากถามป่านี่แหล้วป่าโชคดีแปดงวดเว้าให้แฟนคลับฟังเฮ็ดจะได้คือโชคดีแท้
มือเฮาเฮ็ดอีหยังได้หยังแน่เฮ็ดหยังแน่
มื้อเฮาเฮ็ดหั้นนั่นมื้อเฮาเลี้ยงพระหั้นน่ะ
จ้ะ
ปู่เพิ่นมาปู่เพิ่นมาส่งปู่ใหญ่นี่ล่ะ
จ้ะ
ปู่อยู่ต้นโพธิ์นี่ล่ะบ่แม่นปู่มุจลินบ่แม่นปู่
ครับปู
ปูปูอีหยังก็ซื้อว่า
ปู่
โพธิ์ทอง
จะได้ก่อน
ปูสัง
สัง
อ๋อปูสังบ่ครับอ๋อ
ปู่สังปู่ใหญ่ปู่เจ้าของที่เพิ่นน่ะ
ปูดอนดอน
อ๋อเป็นปูเจ้าของทีเนาะครับเนาะ
ดอนปูสังอยู่นี่เขาเอิ้นว่าดอน
จ้ะ
ปู
ปู
อ๋อปู
สัง
สัง
สังเนาะ
จ้ะ
เขาเอิ้นดอนดอนปูสังแม่นบ่โอ้ค่ะ
แม่นจ้ะ ที่เพิ่นรักษาต้นโพธิ์อยู่นี่ล่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกว่าให้
ที่เขียนเลขให้นั่นน่ะ
ที่เขียนเลขให้นะ
จ้ะ
ห้าสามสองเบิ่งจังหนึ่งเป็นห้าเจ็ดสอง
ห้า
ที่เจตังทายไป
เบิ่งจังหนึ่งเป็นห้าสามสอง
หาสามสอง
อ๋อห้าสามสอง
หาเบิ่งอีก อันนั้นก็เป็นหาเจ็ดสองบ่ครับ
จ้ะ
เป็นหาสามสองกับหาเจ็ดสอง
อืม
จ้ะ
ครับ
อืม
วันนี้ปู่เพิ่นมาเอาก็ได้สี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
ปูอีกคนนึงมาเอา
จ้ะ
ปู่บ้านม่วงหวาน
ค่ะปูจิสดา
ปู่จิตดา
ปูกิษดาเฮา
ปูตามแล้วด้วย
ปูพิสดา
นี่ล่ะ ตามและรวยชั้นแนวนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็มาเอาเพิ่นก็ได้ตัวนี้เนาะ
อืม จ้ะ
อืม
เลขล่างเพิ่นว่าสิบแปดกับสิบสี่
จ้ะ เลขล่างสิบแปดกับสิบสี่
เลขล่าง
เป็นสิบแปดกับสิบสี่นะครับเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
งวดนี้เนาะบัดนี้เนาะ เป็นงวดนี้เนาะคันถือคันถืองวดนี้นะสิเป็น
จ้ะ
งวดที่เท่าไหร่ก็ของป้า แปดถึงเก้า
เก้า เก้า
งวดที่เก้าเพราะว่าหนูอันนั้นนั่นที่แรกแปดเนาะล่าสุดนี่แปดงวดนี้ที่เป็นงวดที่เก้าบัดนี้อยาก
จ้ะ
เล่าให้แฟนคลับฟังแน่ว่างวดนี้เจ้ามักตัวใดแล้วคือหนูเคยถามมาก่อนนั่นล่ะ มันมีหลายตัวเนาะก็เจ้าของมักตัวใด
มีหลายตัวมากที่สุดคือตัวใด
มากที่สุด คือสามสอง
เอาละเด้อพี่น้องบัดนี้ฟังคักๆเด้อ
สามสอง
สามสองนะครับ
จ้ะมากที่สุดคือสามสอง
สามสองล่างหรือบนเนี่ย
กับสี่หนึ่ง
สาม
แม่
แต่ว่า
สองกับสี่หนึ่ง
ก็ซื้อหารกันโลดนะ
แต่ว่าก็สิซื้อยากอยู่
บนล่างเนาะ
จ้ะ
สองสามสามสอง
เน้นสามสองใช่ไหมคะ นะคะคุณป้าเป็นงวดที่แปดแล้วนะคะที่เจ๊ตังตามมางวดที่แล้วก็ตามอยู่แต่ว่าตามต้น เอ่อต้นคลิปเนาะพอจะท้ายๆคลิปใกล้หวยหวยจะออกแล้วไม่ได้มาตามอีกรอบแต่ว่าคุณป้าก็ยังได้ตัวเดิมย้ำตัวเดิมนะคะ เนาะ งวดนี้สามสองกับ ตัวไหน
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่งสี่บ่
สี่หนึ่ง จ้ะ
จะมาแค่สองตัวนี้บ่มางวดนี้
ก็ซื้อไปหลายอยู่แต่ว่าหันมักตัวนี้
บ่ซื้อไปหลายมีตัวไหนแน่
ตัวใจรักที่สุด
เจ็ดสอง เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเด้เจ็ดเจ็ดสองนะมากอยู่ว่ะ ของเดือนสกาวมาน้ำน่ะ
ซื้อแล้วหันบ่ซื้อหลาย
บ่
เจ็ดสองอ่ะ
มีตัวไหนซื้ออีกแน่เนี่ยมาตัวไหนที่ซื้อไปแล้ว
ซื้อสี่หนึ่งสามสองอันนี้ซื้อไว้แต่โดนแล้วล่ะ
จ้ะสี่หนึ่งสามสอง
สี่หนึ่งกับสามสองกับห้าสอง
จ้ะ ห้าสอง
จ้ะ
แสดงว่ามีเลขสองมาพี่น้องแสดงว่าเพิ่นมักสองนี่มันสองหลายตัวสองเด่นได้นี่ เนาะ
เป็นสองเป็นสี่
อืม
ห้าสามพร้อม
ห้าสาม
ห้าสามสองค่ะ
ห้าสามสอง
อ่า
ห้าสามสองเนาะค่ะ เอาเอาของเหรียญเทียจะได้บ่นี่เอาไปให้เพิ่นจังไดนี่เอาไปตอนนี้จะบอก ให้จังได
มื้ออื่นไปแล้วแต่งเครื่องก่อน
อ๋อมาอื่นบ่ค่ะ
จ้ะยังบ่ทันได้
โอ้
ยังไม่ได้ครบ
ครบอยู่
โอ้ขาดหยังล่ะบัดนี้
ยังขนม
ขนมลูกอม
โอ้
เหลือขนมกับฟุตบอล
ขนมลูกอมฟุต
แม่
จ้ะ
ฟุตบอลกับอันนี้
เครื่องของเด็กน้อย
โอ้ยตะกร้อ
เด้
แล้วก็
โอ้
เหลือตะกร้อ
โอ้เพิ่นอยากได้เพิ่นอยากได้หยังแน่นคุณป้า
หาแล้วล่ะมันบ่มีคิดว่า
เสียงโชคลาภกับคุณป้างวดที่เก้า เนาะป้าเนาะ ดีใจเด้อค่ะ ที่ได้มาเจอเพิ่นนึกว่าสิบ่เจอไปตลาดเพิ่นไปซื้อของให้
แต่ว่าก็มั่นใจตัวนี้แหละห้าสามสอง
ฮะ
เพราะว่าเพิ่นปูแล้วเขาก็ให้งวดแรกนะ
ฮะแม่นบ่ปูสังเฮานี่บ่เพิ่นให้งวดแรก ตัวนี้คืองวดแรกมันบ่เพิ่นให้ ป้าแสดง
ห้าสามสอง
ห้าสามสองตัวเลขของปูสัง ปูสังคือ
ปูสังเป็นปูเจ้าที่
เพิ่นอันเป็นเจ้าที่เนาะปูเจ้าที่พุ่มเจ้าที่
ค่ะเมื่อ
มันมาให้เป็นงวดที่เก้าเด้อป่าเด้อ
งวดที่เก่าให้มันมานะให้แฟนคลับเบิ่งน้ำเธอเขาถือเขาก็จะได้มาเฮ็ดบุญเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้า จ้าจ้า
อันอันนี้คือเลขของปูสังเนาะ อันนี้เลขปูสังมันบ่
ไปสิไปหาอัน คือว่าเขียนอันอีหยังก่อนห้าเจ็ดสองไว้นะ
เอาหาเจ็ดสองแม่
เออ
มาแม่ยังบ่แล้ว
ของของน้องปะ
ของ
ข้างบนนี่บ่
อัน ข้างบนนะ เพราะว่ามันแปลไปอัน บอแล้วก็ให้เราอันเบิ่งตามอันนี้ว่าผู้ใดไม่ดวงก็จะได้ให้เพิ่นปริศนาเอา
สองอ่ะ
แหมให้เพิ่นปริศนาเอา
ต้องเขียนให้ แปะให้ แฟนคลับเบิ่งนำ
นี่ตีออกไปแล้วก็ได้จับได้ทั้งสั้น
อันนี้เลขเลขของปู่สังเนาะป่าเนาะเลขของปู่สังห้าสามสองแล้วก็สี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นงวดแรกใช่ไหมคะ
จ้ะ
อันนี้เป็นงวดแรกเนาะที่ปู่สังเพิ่นให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของปู่ ของปู่ตามแล้วรวยในวันที่ยี่สิบหกใช่ไหมคะที่มาทำบุญตักบาตรใช่ไหม
ค่ะ จ้ะ
ทำบุญตักบาตรนะคะ ของปู่ตามแล้วรวยนะคะสี่
อืมนั่นน่ะ
ห้าสามสี่ห้าสามกับหนึ่งสี่กับหนึ่งแปดบอกป้า เอาท่านผู้ชมเบิ่งเอาไว้เด้อเป็นแนวทางเด้อขันผู้ใดโชคดีก็มาทำบุญอยู่นี่แหละค่ะต้นโพธิ์ทองของเฮาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ
จ้า
ปู่มุจลินเนาะ
จ้า
ค่ะ
จ้ะ
ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็เป็นกำลังใจให้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ